เจอเหลี่ยมครับเสียจังหวะลุกขึ้นมาเด้งเข่าซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนะครับ อภิเดชซ้าย เพชรพิเศษขวาตี หัวลอดออกนอกเสื้อกรรมการแยกออกมา กวาดล่างทีเดียวก้นจำเบ้าไปเลยครับเพชรพิเศษ ลุกขึ้นมายิ้มแบบเขินๆบู๊กันต่อเลยครับ ไม่มีอาวุธ วิรันขาวกุญชรครับ โอ้ยแต่ละแข้งมาเลยครับ มันแลกกันเลยครับ นี่เอ้ย โอ้ เพชรวิเศษกุญชร เอาละครับ อภิเดช น้ำโอ้ยเข้ามาหลวมหลวมโดนศอกดีว่าเต็มท่อนแขนครับถ้าเป็นปลายศอกแล้วก็น่าคิดแล้วครับ แม่ ง้างศอกมาแต่บ้านเลย ดันเข้าเชือกเด้งเข้าซ้าย คู่นี้กรรมการงานหนักหน่อยครับ เพชรพิเศษเตะขวา เตะขวาตีกันเชียงถอยไป กวาดไม่ลงโดนเข่าซ้าย ขวามาซ้ายคืนใครแน่นกว่าใครครับ อภิเดชกับเพชรวิเศษ ตีเข้าไปอัดเข้าไปแยกแยกปล่อยมือปล่อยมือ เกมเริ่มเดือดเกมเริ่มเดือดอ่ะปิดหมด
ศอกไป ตีมา อภิเดชแดงน้ำเงินเพชรวิเศษ ขวาไปเบี้ยเดิมเพชรวิเศษ
โอ้
ลาดแล้วเด้งซ้ายเด้งซ้าย โอ้โหนี่ครับ ศอกไปทีหนึ่ง
อยู่กดแขนไว้ครับโอ้ยเสียบ เข่าซ้ายบ้างแล้วครับ ติดด้านมุมน้ำเงินกรรมการแยกออกมา โอ้โห ลูกขวางหน้านี่ครับ ขวางไม่ขวางเปล่าตีเข่า เขาที่แผ่นหลังครับ แก้ด้วยศอกแต่ว่า พอจับได้เนี่ย อภิเดช เออ
โอ้โหนี่ครับเอาเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยพี่ก้อง
เทไปดื้อๆกันนะครับ
เจ้าเพชรวิเศษ เจ้ากุญชรใช่ไหมอยู่ที่มุมอ่ะ
ที่มุมกุญชร
ดูเสียไปเด้งมา
เออ
กรรมการ วิรัน
ออกมานี่ มาคุมจังหวะ
ปีเร่งกองรัวยกสุดท้าย
เวลาที่เหลือนี่ครับ ไอ้ลูกคาไว้ เข้าสามเหลี่ยมกรรมการดึงออกมา
นักมวยน้ำเงินอย่าเพิ่งลงครับ